สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามากินข้าวแกงส้มกัน น้องสาว ยายอ้อยดองหน่อไม้มาจากเยอรมัน เขาก็เก็บหน่อไม้ป่าเยอรมันนั่นแหละมาดองเพื่อนๆ มาดอง เขาก็ ยายอ้อยจะบอกเขาว่าดองได้เขาก็เลยดอง นางดองอร่อยเลยนะ นางใส่น้ำซาวข้าวเพื่อนๆ ถ้าเป็นหน่อไม้ป่าบ้านเราอ่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำซาวข้าวนะ เพราะเราดองกินข้ามปี เราใส่แต่เกลือแล้วหมักไห <coughs> เผ็ดเพื่อนๆสำลัก <coughs> เลิกงานครึ่งวัน ทำกับข้าวให้สามีกินก่อน นี่จะบ่าย 2แล้วนะ เนื้อเค็ม ปลาเค็มเหลืออยู่หน่อย นางดองครั้งแรกอร่อย สาวแพ้วบอกให้นางดอง เขาว่าเจ๊ปีที่แล้วแหละปีนี้แหละเราไม่ได้ไปบ้านแกหรอก ประเทศ Swiss ไม่รู้เก็บได้ที่ไหนแต่ประเทศเยอรมันน่ะเรารู้ที่ น้องสาวเขาว่าเจ๊ หนูดองหน่อไม้ไว้เจ๊อะ ขวด เขาดองไว้ขวดหนึ่งขนาดนั้น เทออกมาหมดแล้ว อร่อย ซื้อเขากินยังไม่อร่อยอย่างนี้เลย ในประเทศ Swiss แล้วเขาเอาหน่อไม้มาขายเพื่อนๆเขาทำเป็นแผ่นใหญ่ๆเงี้ยมันไม่อร่อยเหม็นด้วย เมื่อก่อนเขาเอาเป็นกระปุกมาขายอร่อย เขาไม่ได้มาขายนานละ มาค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกัน ยายอ้อยก็บอกนะ บ้านยายอ้อยเนี่ยร้อนมาก ขนาดเอาให้ซุงไอ้เครื่องทำความอุ่นลงแล้วนะ ยังร้อนมากเลย กระจก แดดมันเข้า หน่อไม้ที่ประเทศนอกเนี่ยเขาไม่มีรสหืนไม่มีรสขื่นใช่ไหม ถ้าเราดองใส่เกลือเฉยๆเนี่ยเขาจะไม่อร่อยนะเขาจะขมๆดองใส่น้ำเต้าข้าวแล้วเขาจะมีรสเปรี้ยวไงอร่อย หน่อไม้ดองถ้าไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อย สมัยก่อนยายอ้อยอยู่เมืองกาญเหรอ เคยไปอยู่เมืองกาญอยู่พักจังหวัดกาญ ชีวิตลำบากมาเยอะเพื่อนๆ แกงใส่หัวปลา ไม่ได้ใส่เนื้อปลาหัวปลาเอาเนื้อปลาไปทำปลาเค็มเอาหัวไว้แกงส้ม ใครอยากรู้ชีวิตสมัยก่อนยายอ้อยมั่ง ใครอยากรู้เม้นเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คลิปหน้านะ แล้วทำไมถึงมาถึงเมืองนอกมาได้ยังไง <laughs> โหเหนียว ยายอ้อยไม่ใช่คนจังหวัดกาญนะแต่ว่า ได้ไปอยู่ทางนู้นมาพักนึง เอาเนื้อดีๆมาทำเนื้อเค็มมันก็ไม่อร่อยนะเพื่อนๆมันไม่ได้ ดึงได้หนืด <laughs> แล่เอาสอง ข้างออกปลา กระดูกกลาง เอาไว้แกงส้ม ต้มก็ได้ แต่ยายอ้อยชอบไว้แกงส้ม ไม่ค่อยกินปลาต้มนะ เนื้อเขายังติดอยู่ที่ก้างนะ เราก็เก็บเอาไว้แกง กินก็ระวังก้างด้วยนะ ที่บริษัทที่สามแพ้วอยู่อะที่อยู่โรงงานที่สามแพ้วอยู่อะที่อ้อยอยู่เนี่ย มันเป็น บริษัทแม่บริษัทใหญ่บริษัทแรก งานที่เราอยู่นั้นมันเยอะ เขาก็ส่งงานไปที่บริษัทย่อยๆ แบ่งกันไป เลยเลิกมาครึ่งวันงานไม่มี กินแกงคิดถึงลูกนั่นน่ะ ไอ้ปูมันชอบกินลูกสาว ส่งก็วันเดียวถึงนะมันส่งเช้า ส่ง เขาตีออก11 โมง พรุ่งนี้เช้า11 โมงบ้านนางก็ถึง เมืองนอกนะเขาตั้งกล่องไว้ ตู้จดหมายมันเล็กใช่ไหม กล่องเข้าไม่ได้ข้างหลังตู้เนี่ยเขาจะมีชั้นอยู่เขาก็เรียงไว้เป็นแถวเลยชื่อใครชื่อมันเขาก็เอาด้านชื่อออกไว้ เขาไม่มีขโมยเมืองนอกเนาะ เมืองไทยวางไว้หายหมด ไม่ได้ว่าคนไทยหรอกแต่มันจริงๆ ไม่ใช่ของตัวเองก็หยิบเอาไปอะไรอย่างเงี้ย ก้างเพื่อนๆต้องค่อยๆกิน กลับมาถึงนี่นะ เตรียมอาหารให้คุณฝาก่อน ตัวเองกินทีหลังคุณว่า เพราะมันเป็นอาหารฝรั่งเราทำอาหารฝรั่ง ก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรทำ หน่อไม้กรอบกรอบเพื่อนๆนางไม่ได้หั่นทางแบนนะนางหั่นเป็นฝานบวบอะ ไปงวดก่อนก็ไปสอนให้นางดองหัวไชเท้า หัวไชเท้าดองนะดองแล้วก็มาทำหวานไว้กินข้าวต้ม เห็นแดดเปรี้ยงๆเนี่ย-3นะเพื่อนๆ วันเนี้ย แทะหัวปลาเพลินเลย เห็นเขาไปเมืองไทยกันแล้วเราก็ จะได้ไปบ้างแล้วเนาะ ปีนี้เราไม่มีเฟเรียนแล้วเราต้องรอปีหน้า พักร้อน ถ้าเมืองไทยไม่เรื่องมากเดี๋ยวจะไปไทยแล้วอีก 4-5 เดือน อร่อยมากเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ กินมาครึ่งถ้วยเลย บ๊ายบายค่ะ